ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ 23 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูด8กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 81 83 87 93 96 97 ตัวเน้น 98 ชุด 3 ตัว 286 และ 598 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ